คะ
อ่ะ
ปิดไหมคะ เขาต้องเปิดหรือเปล่า
พี่อย่าปิดไปอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก
เออได้เอาไป
feel feel นะ
โอเคห้า
ดังไหม
ห้า
ได้เนี่ย
ได้อยู่เนาะ
ห้าสี่สามสองอ่ะพี่ฟรอยเข้าเรื่องเลยค่ะ ช่วงนี้สถานะหัวใจเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
คือจริงๆเอาจริงๆนะ เราคารมคมคายคือดีมาก หลายคนสงสัยว่าทำไมเรายังแบบครองโสดอยู่
เธอรู้มาจากไหน
แสดงว่า
มีคนคุย
อุ้ย
อุ้ย
มีสิ
คนลุก คุยมานานหรือยังล่ะคุยมานานหรือยังอ่ะไม่มีใครเคยเห็นไง
คุยมานานหรือยัง ใช่
เธอไปสืบมาจากไหนกัน
มีมีแล้วแล้วมีคนคุยแล้วยอมรับแล้ว
มีครับ มีคนคุยครับยอมรับก็
อ๋อ
อ๋อ
คุยตั้งแต่ ตุลาตุลาพฤศจิกาได้ปีที่แล้ว
ตุลา
อ่า
ประมาณหกเดือน
ห้าหกเดือนได้ได้ครับได้
อืมไปเจอยังไงเป็นคลิกอะไรกันแบบว่า
เออ
ไปเดินป่าแล้วเจอ
นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
เออยอมรับแล้วใช่
ผมไม่ได้ออกแบบนี้มานานนะ
อ่า
วิ่งค่ะ
วิ่ง
ไปวิ่งก็คือมัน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 แบบว่ามันมีช่วงแบบว่า
เออ
run club วิ่งทุกวันเสาร์อาทิตย์อะไรต่างๆ
อ่า
อ่า
เราก็แบบเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วไปวิ่งไปเจออะไรเงี้ย
เออ
ก็แบบก็เจอที่วิ่งอ่ะจบครับ
เลิศ
แล้วเป็น
ครับ
เกิน
ไงคะเราเขาถูกชะตาอะไรยังไงทำไมถึงแบบ
เออ มาเออวิเอาวินาทีนั้นดีกว่าวินาทีนั้นทำไมไปถูกใจเขา
เจอตอนยืดเส้นหรือตอนวิ่งเลยเอา
เออ
ทั้งทุกตอน
อุ้ย
ทั้งตอนก่อนยืดเส้น
เออ
ตอนระหว่างเส้นตึง
อุ้ย
แล้วก็ระหว่างเส้นหด
เอ้ย
เออ
คือเจอทุกตอนหดเลย
โอ้โห
ใช่ระหว่างเส้นหดเส้นยืดจะเจอทุกตอน
เออ
บุพเพสันนิวาสเบุพเพ
เออ
ไม่หรอกครับคือผมมาชอบคนที่แบบคือไลฟ์สไตล์มันตรงกันก็คือพอ
อืม อ่า
อ่า
หลังๆมาเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเอาอะไรก็ได้ที่แบบไลฟ์สไตล์ตรงกันแล้วเราแบบ เหมือน happy กับแบบทุกวันตื่นมาแล้วแบบได้ใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการ
อ่า
แสดงว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็คือพากันออกไปวิ่งนัดเดทคือการวิ่ง
คือคือทุกวันนี้ผมรู้สึกว่า คือมันโตขึ้นด้วยแล้วด้วยวัยอะไรเงี้ยพอเราจะสี่สิบแล้วว่ามันเหมือนกับว่าใช้ชีวิตให้มันแบบ
อ่า
healthy มากขึ้น ดูแลสุขภาพมากขึ้น นอนให้ดีขึ้น พวกการดื่มอะไรเงี้ยเราก็แบบลดลงไปเยอะมากอะไรเงี้ยใช่
อ่าอันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นสาวนอกวงการแต่ว่าเป็นนักวิ่งได้ไหมหรือว่าเป็นนักวิ่ง
นอกครับนอก ได้ได้ไหมก็หลายวงการอยู่นะ
อุ๊ยนางฟ้านักวิ่งอะไรอย่างงี้เปล่า
หลายวงการอยู่ ก็ก็แบบมีวิ่งปั่นจักรยานแบบ activity outdoor อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยใช่ครับ
อ่าทางเดียวกับเราเลยทุกอย่าง
คือไลฟ์สไตล์เหมือนกันทุกอย่างแล้วก็แบบ เหมือนไม่ต้องคุยอะไรเยอะอะพี่แล้วแบบมันคุยแล้วเข้าใจอ่ะ
อืม
ตอนนี้ระยะเวลาเราที่เราศึกษาดูใจเรียกได้ว่าศึกษาดูใจ
เป็นแบบ
ใช่ครับใช่
นานเท่าไหร่ละคะตอนนี้
จริงๆ ดูจริงๆก็ประมาณห้าเดือนสี่ห้าเดือนสามสี่เดือนประมาณนี้แล้วก็แบบพอมาแบบเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้เรารู้สึกว่าสบายใจเขาสองสามเดือนหลังเนี้ยรู้สึกว่า happy แล้วก็เปิดไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
คือเราเป็นคนทักไปเอง
ใช่ผมเปิดเกมก่อนเลยครับ
นี่
ก็คือเดินเกมเอง
ก็ inbox เลย
อุ้ย
เลย
inbox เลยบอกเธอไปวิ่งกันไหม
อ่า
เธอมาดูเราแบบเราวิ่งไหม
เออ ไปวิ่งกันเลย
เธอมาดูเราวิ่งไหม
อ๋อหมายความว่าเคยไปเจอกันก่อนตอนงานวิ่งนั่นแหละแต่ว่าเคยไปเห็นแวบๆเคยไปเห็นแวบๆมาเคยไปเห็นแวบๆมาเลย
คำอะไร ไม่เห็นแว็บคือเคยเจอเขาในงานวิ่งเลยแล้วก็เอ้ยคนนี้เท่ว่ะ
อ๋อก็เลยไป inbox
คนนี้ดูแบบดูไม่ได้แบบไม่ได้ผู้หญิงที่แบบว่า
เฮ้ย อ่าเออเออ
girly มากอะไรเงี้ย ผู้หญิงแบบลุยๆห้าวๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยแล้วแบบเอ้ามีคนแท็ก ไอ จี มานี่เอ้ามันแท็กในกลุ่มเพื่อนๆเรานี่
เรียบร้อย
ก็เลยสะกิดไปสักหนึ่งที inbox ใช่
เออ
ประมาณนั้นครับ
ดีอันนี้เรียกว่าคนคุยหรือว่าแฟนได้แล้ว
เออ
จริงก็เรียกแฟนได้นะ
อ้าว
เรียกแฟนได้
แสดงว่าอันนี้คือเรามีการขอเป็นแฟน
เรียกแฟนได้
โอเค
แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นแฟนแล้วอะ
อ่
ใช่ครับได้
อ่าเป็นแฟนแล้วไม่โส
า
พูดใช่
ดแล้วอะไม่คุยกับ
อ่า
พูดได้
ใครแล้วเอาไปเลย
พูดได้พูดได้
นี่
นี่เปิดตัวเลย
เออเออ
นี่
เปิดตัวเลยก็ใครก็เดี๋ยวไปดูเอา
อ่ะ ค่ะ
เออ
สุดท้ายเราวางแผนอะไรไว้ยังไงไหมคะ มองอนาคตใด หมายถึงว่าไปเรื่อยๆ
ผมเอาวัน
Grand Opening เมื่อไหร่แบบเปิดลงรูปไปเลย
เอ อ
ก็ไม่ได้ปิดนะ คือผมไม่ได้ปิดแต่ก็คือไม่ได้เปิดแบบว่าเป็นรูปแบบว่าโอ้โหแบบสวีทจันฉ่ำอะไรเงี้ยเลยว่าวาเลนไทน์อะไรเงี้ยแต่ก็ลงไลฟ์สไตล์ถ้าเกิดว่าคนตามหรือ
อา อาอาอา
follow อยู่ก็อาจจะแบบมีคนพอเดาได้
แวบๆอา
ไปแบบไปเที่ยวเนปาลด้วยกันมา
อุ๊ยเดี๋ยวไปดูตอนแท็กดีกว่า
ล่าสุด ไปเดิน เอ บี ซี ด้วยกันมาก็ลองไปดูกันได้
อา ไปดูที่แท็กเดี๋ยวน่าจะเจอเออ
ได้ครับตาม ไอ จี ด้วยนะครับผม
<laughs> โอเค
โอเคโอเคขอบคุณค
ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ได้เลยครับ
่ะ